เรื่องต่อมาค่ะ อิจฉาสองลิงกังนี้จริงๆ เป็นลิงกังที่ชอบกินทุเรียนค่ะพี่เอกค่ะเป็นชีวิตจิตใจ
โอ้
เจ้าของนี่ก็ใจดี ซื้อมาให้กินแล้วทุเรียนนี่โอ๊ยเราก็ยังชอบเลยนะ
ฮะ โห ใจป้ำด้วย
แค่พูดก็ได้กลิ่นแล้วนะคะ ฤดูนี้ก็ฤดูทุเรียนด้วยนะคะในโสค่ะชาวเมียนมาอายุ 54 ปีนะคะ มาอาศัยอยู่ที่เมืองไทยนานกว่า 20 ปีแล้วที่ตำบลทับเที่ยงที่อำเภอเมืองตรัง ก็ทยอยซื้อทุเรียนจากชุมพรแล้วก็ระนอง ออกก่อนทุเรียนที่จังหวัดตรังในราคากิโลกรัมละ 70-80 บาท เพื่อมาป้อนให้กับเจ้าน้อยแล้วก็เจ้าเกียเป็นลิงกัง2ตัวค่ะ เขานั้นเลี้ยงมานานกว่า 3-5 ปีแล้วนะ เพราะว่ามันก็ช่วยขึ้นต้นมะพร้าว ต้นสตอ ต้นหมากผลไม้ชนิดต่างๆ แล้วแต่จะมีการว่าจ้าง ทีนี้พอถึงหน้าทุเรียนทุกปีเนี่ยเจ้าของก็คือในโสนะคะ จะตะเวนหาซื้อมาป้อนให้กับลิง2ตัวนี้ได้กิน จนกว่าจะหมดฤดูกาล
โอ้เ
ดูสิพี่เอขาต้องปอกให้ด้วย
ป็นโบนัส
เป็นโบนัส
ทำงานดี
เขาขยันทำงานมาทั้งปีไง
อ่าปีนต้นไม้เก่งเอาโบนัสไป
นี่ลิงยังได้โบนัสเลยพี่คิดดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จากใจหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> ก็เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณที่เจ้าลิงเนี่ยช่วยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็ด้วยความรักด้วย
อ่า ครับ
คือในโสอายุ 54 ปีเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของลิงเนี่ยเขาก็จะถือทุเรียนเข้าบ้านนะ
อืม
เจ้าสองลิงตัวนี้ก็โอ๊ยก็จะร้องลั่นเพื่อขอกินด้วยแสดงความดีใจค่ะ
อืม
ถือเอาไว้ทั้งสองมือไม่พอบางทีเนี่ยเขาจะใช้เท้าของเขาเขี่ยแล้วก็กลัวจะหมดไงใช้เท้าเนี่ยหวงไว้ด้วย
คือเท้าลิงเนี่ยมันหยิบจับได้
ใช่ดูสิคะ
ก็หยิบเต็มไม้เต็มมือเต็มเท้าเลย
น่าอร่อยอร่อยนะ บางครั้งเนี่ยเขาเจ้าของเล่าให้ฟังอุ้ยแสดงอาการดีใจออกนอกหน้าออกนอกตาเลย เวลาที่ซื้อทุเรียนมาให้นะคะ แล้วก็เขาก็ทุเรียนที่ซื้อมาให้เนี่ยจะเลือกทุเรียนที่หล่นแตกหรือว่าตกเกรด
อ๋อ
ลูกไม่สวยแต่ว่าสุกจัดเขาน่าจะชอบแบบนั้น
หวานหวาน
แต่ละวันเนี่ยให้กินแค่ตัวละ 2-3 เม็ดนะ ให้กินแค่ 2-3 ภูใช่ไหมหรือ
เดี๋ยวร้อนในเออเรียกว่าภู
ประมาณนั้นนะคะ ก็กลัวว่าเขาจะร้อนในแล้วก็ไม่สบายด้วย น่ารักนะ
อืม
แล้วก็เห็นเขามีความสุขมากนะคะ หัวเราะตลอดเวลา เห็นทุเรียนเห็นลิงเนี่ย กินทุเรียนอย่างอร่อยนะคะ ก็จะขึ้นไปรับงานแถวจังหวัดระนองแล้วก็ชุมพร ช่วงนี้ก็จะซื้อทุเรียนตกเกรดนั่นแหละค่ะ ติดรถกลับมาหลายลูก เวลาไปรับซื้อทุเรียนนะคะ เวลาไปที่ต่างจังหวัดด้วย
ว้าว
เพราะว่าเขาก็สร้างรายได้ให้เดือนละหลายบาทเลยนะ แต่ละเดือนนะคะ
อืม
ช่วยงานเจ้าของ
คือแกทำอาชีพรับจ้างเก็บผลไม้แล้วก็ใช้ลิงเนี่ยเป็นลูกมือว่างั้นเถอะนะฮะ
ค่ะ นี่น่ารักนะคะ ก็เป็นความผูกพันระหว่างเจ้าของกับลิง
อืม
เขาชอบอะไรแล้วก็ซื้อมาให้เขากิน แต่ว่าก็ให้กินไม่เยอะวันละ 2-3 เม็ด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพี่นะ เห็นใจเอื้อยพี่ก็ควรที่จะให้เอื้อยกินวันละ 2-3 ลูกบ้างต่อวันอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยว เยอะไปไหม
หนูก็อยู่เคียงข้างพี่มาตลอดท่านผู้ชม้เป็นพยานได้
สองสาม โอ เดี๋ยวเอาทุเรียนตกเกรดให้กิน
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวจะไปหามาให้
ค่ะ
นะฮะ